สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำหมูสามชั้นทอดราดซอสน้ำปลาค่ะ หั่นหมูให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หลังจากนั้นหมักด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ และตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ วันนี้จะใช้หมูสามร้อยกรัมค่ะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ คลุกให้เคลือบหมูทุกชิ้นเลยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปในน้ำมันค่ะ เพื่อที่เวลาเราทอดหมูจะได้ไม่ติดกันค่ะ และลดการกระเด็นของน้ำมันได้ด้วยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่หมูลงไปทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนหมูมีสีน้ำตาลอ่อนและเริ่มกรอบค่ะ ก่อนตักขึ้นให้ใช้ไฟแรงค่ะ เพื่อที่หมูจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ พักให้หมูทอดสะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมซอสน้ำปลากันค่ะ ใช้น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โดยใช้ไฟอ่อน จากนั้นเติมน้ำเปล่าประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเหนียวข้นค่ะ พอน้ำซอสข้นดีแล้วก็ใช้ได้ละค่ะ พอซอสน้ำปลาเย็นตัวลงก็นำมาราดหมูทอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สามชั้นทอดราดซอสน้ำปลา หอมกลิ่นน้ำปลามากๆเลยค่ะ